Oh, Are you lonely? I can help.
มามีคนขอรักพอดีเลย มีคนขอดีฟ มีคนขอเซต แต่เซตเมื่อกี้เล่นไปแล้วนะ เป็นเซตรอง เด็กฟรีส ถังระเบิด
Lux Ezreal ครับ
อ่า ดัก ดักเอสเดียวนะเด็กนี้ อยากเห็นโปโลวิ versus โปโล เดี๋ยวรอจัดก่อนนะ
<laughs> มันเล่นยังไงวะเบอร์เบอร์เซโปโลเล่นไงวะ
แบบโปโลกับโปโลตีกันไงพี่เอ้ยเขาเอาเด็กทิ้งมา
อ๋อ โอ้
เขาจะขึ้นแบบนี้
ขึ้นแบบนี้อีกแล้วเหรอ
เหมือนไปช็อตพี่ยังไงไม่รู้อะพี่ แต่ละใบ
ยิ้มอ่อนเลยได้ปะ
แม่งเอ้ย
เออ แม่งเอ้ย เฮ้ยเขาเขาเขาก็เขาก็ไม่นี่เหมือนกัน
ตบหน้าตัวเองหนึ่งที มีแต่คนอยากเห็นโปโลอ่ะพี่โม พี่ต้องจัดสดแล้วเหรอพี่
ได้ได้ เดี๋ยวจัดเลย
มันมีแต่คนเรียกร้องโปโลอ่ะ โอ้แปลว่าโปโลได้รับความนิยมสูง
เฮ้ย นี่มันเด็กเยตินะเนี่ยทำเป็นเล่น
เฮ้ยเอาวะ
มันเอาเยติไปเล่นกับพี่ ไม่ไม่เอาอันนี้ก่อนออกมา
โอ้โห ตีฟรีหนึ่งที เพราะมัน nerf damage ในตัวนี้เนี่ยเหรอพี่ เชี่ยแล้วมาแล้ว มาแล้วว่ะพี่โม
อุ้ยต้องเสียสองตัวในการข้ามมาเลยอะ ตีก่อนตีก่อน
จับ challenge ไหม
โอ้ย
อืม แม่งเอ้ย โอ้โห
โอ้โห
แต่ละตัว หนาๆทั้งนั้น
เครียดเลยกู
บางครั้งการปล่อย late ก็ไม่ดีว่ะ โอ้แล้วดูแต่ละใบนี่ อ่า เอฟ ซี น้องขนปุยโปโลต้องไม่ตายฟรี กองทัพเยติมาแล้ว ทุกคนรู้สึกปลาบปลื้มในโปโลกันหมดเลยวะ
เอาอย่างไงดี ไม่แต่ได้อยู่ได้อยู่ครับ
อืม อืม เจ็บ อืม เจ็บ
หมดเลย หมดแล้วเนี่ย
โอ้
หมดแล้วเนี่ยพี่เนี่ยหมดแล้วจริง
โมพี่
เฮ้ยกูทำไงดีวะเนี่ย
การ์ดบนมือพี่เพียบเลยนะพี่ แต่แบบแต่ละใบ
มันลงไม่ได้อ่ะ
โอ้ ไอตัวจะใช้ต้นเกมไม่ขึ้นนะ
เออ
โหเจ็บนะเนี่ยเจ็บหนักเลยเนี่ย อ่าอืมว่าแล้ว
แหมทำมาปงคำนวณไว้หมดแล้วเหนือฟ้ายังมีฟ้าเว้ย เหนือตบยังมี challenge
เฮ้ยการ์ดบนมือ
เฮ้ย มอนเตอร์พี่ไปจ่ายตลาดกันหมดแล้วเหรอ
เอาอะไรด้วยทำไม เอามาทันมาทันไอซ์มิสเตอร์ไอซ์มาทันครับ
เอาไงดีวะมันจะไม่มีอะไรปรับใช่ปะ
เพิ่งเริ่มไลฟ์เอง เอาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยบางบางบางครั้งพี่ก็งงว่า deck นี้พี่ใส่มอนเตอร์
พี่
<laughs> เนี่ยมันมันมันเขาเขาน่าจะมี
ไม่ใส่มาเติม
buff เอาไม่มีเหรอ
ไม่ไม่ใส่บัฟวะ เอาค่าฟรีดีอย่างงี้
ไม่นะเขาอาจจะมี Mystic Shot ครับแล้วก็ อ๋อจริงว่ะจริงมา
อ๋อจริงมา
ขึ้นอะไรกันตอนนี้ฮะ
ล้าง ก็เอาอ่ะท้าสู้อ่ะตายเป็นตายแลกคู่อ่ะ โอ้อันไดยิง โอ้โหแล้วดูอีกฝั่งเขาลงมอนมา ล้าง มีเยอะพี่โมบอกมีเยอะ
รู้จัก Final Spark วะครับ
เล่นเด็กแอส กับบอมผสมโปโลนะ อ่าเดี๋ยวทำเด็กโปโลครับแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าพี่พี่ป๊อตเขาจะเอาเด็กไหนนะ
รู้จักรู้จัก Final Spark ไหมครับระวังนะครับช่วงนี้แสงมันแรงครับ
ไปนอนสปาอีกแล้ว เหมือนแดดวันนี้บางทีอากาศวันนี้ร้อนชิบหาย ดูกันมาดูกัน อืม
อ๋อเขารัวสองใบ อะไรวันนี้
การ์ดบนมือนี่ เหี้ยมากว่ะพี่จริง
เออ
ๆพอปล่อยเลทปุ๊บคือเหี้ยเลยอะ นี่ขนาดเอสเรียวยังไม่ขึ้นนะเนี่ย สงสารแล้ว <laughs> เริ่มสงสารที่ฝั่งแพ้แล้ว <laughs> ดูที่เล่นดิ <laughs> เหยียบทำร้ายอ่ะ เหมือนเหมือนทำร้ายอีกฝั่งแบบเต็มๆเลยอะ
มาแล้วคู่รักของฉันออกมา เอสเดียว
โอ้โหเปลี่ยนร่างด้วยนะ
โอ้โหพี่ว่าชนะละน่าจะพลิกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจริง
ทำไมมันเหมือนเกมเมื่อกี้เลยดีดีพี่ก็พลิกขึ้นมาชนะเฉยเลย ใส่บาเรียสิครับรออะไรอยู่ ยิงฟรีโอ้โห Final Spark อีกอัน ว่าอีกฝั่งมันแบบ อีกคนก็คงแบบไม่ไหวแล้ว ปล่อยฉันไป
คิดก่อนคิดก่อนขอคิดก่อนนะ ไม่ตายครับไม่ตายได้อยู่
อืม โอ้ยเหลือเลือดหนึ่ง ตีคู่ elusive กันไม่ได้ตัวหนึ่งลักก็ไม่มีวันตาย
เออแล้วเมื่อ Ezreal ครับโจมตีสำเร็จนะครับ Ezreal ก็จะเรียก Mystic Shot ลงมานะครับ
ช็อต แล้วพอใช้ Mystic Shot อีกก็ยิง Mystic Shot ฟรีอีก
เออ
แล้วใช้ Final Spark
เออ
อืมตายแล้ว
จงตายไปด้วยลำแสงของฉัน
พอดีเป๊ะเลยว่ะ พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
Final Spark คือ
เรียบร้อย
เออ
เยติโดนแสงมันแยงตา
เออ
โอเค
เฮ้ยคือเอาจริงๆตอนแรกคิดว่าจะแพ้แล้วนะจริง
พี่ทำไมมันเหมือนเกมที่แล้วเลยอ่ะพี่แบบการ์ดบนมือเหี้ยมากเลย
ไม่รู้อ่ะมันเกมมันอยากให้พี่เล่นแบบนี้มั้ง
พลิกล็อกตอนท้ายก็
ต้องบอกก็ช่าเป็น
เอามีคนกดโซโล่
duel ที่สนุกมากครับ